สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงคลิปเพิ่มนะคะ อ่า วันนี้นักเรียนเข้ามาเรียนกันเนาะ อ่า สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะนี่
ค่ะค่ะสนุกสนุกมากค่ะ
ฝึกหยอดอ่า ฝึกหยอดฝึกขายกันนะ
มาเรียนเลยค่ะ
อ่า มาเรียนเลยนะคะ
อาจารย์ใจดีค่ะ
อ่า นะคะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็ครีมเนาะ อ่า มีสอนครีมสอนอะไรให้นะคะเป็นไงบ้างสวยไหมคะ
อาจารย์ใจดีค่ะ
สวยไหมนี่ นี่ฝึกกัน
สนุกค่ะมาเลยค่ะสนุกมาก
อันนี้ใช้หม้อแรกเลยนะคะ ไหนดูซิแป้งฟูสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่า เอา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 โอเค
นี่ไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ย
อ่าทำยากไหมคะทำยากไหม
ไม่ยาก น่าจะไม่
ก็ไม่ยาก
อ่า
ยากนะคะ
ค่ะ น่าจะทำได้
ค่ะ นี่มาจากไหนนะคะ เนี่ย นี่
มาจากสุพรรณค่ะ
สุพรรณเนาะสุพรรณอ่าทางนี้กรุงเทพเนาะอ่า
กรุงเทพค่ะ
มาเรียนกันคนชุดละสองคนเนาะอ่า
ค่ะชุดละ
โอเคอ่า
ค่ะ
มีสอนนะคะ มีสอนทุกขั้นตอนนะคะ สอนปรับไฟ สอนอะไรบ้างคะ สอนหยอดเนาะ
สอนหยอด
โยสอนหมัก
อ่า
ค่ะ
แป้งค่ะทุกอย่างค่ะเช็ดเตาทุกอย่างค่ะ
อ่าเช็ดเตาหมดเลยเนาะหยอดอ่ะ เป็นไงคะ ยากไหม
อ่ะเธอลงมา
อ่า
เออ
ยากไหมคะ <laughs> หยอดยากใช่ไหม
ก็ลองดูก่อนค่ะ
อ่า ดูนะเนี่ยนี่นี่มาวันแรกนะคะ
มาวันแรกไม่เคยเป็นอะไรเลยค่ะ
เอ้ ยสวยสวยสวย อ่านี่ค่ะ สวยสวยสวยนะคะ หยอดนี่แหละยากสุดเนาะ
อ๋อตอนมายากตอนที่วนเลยค่ะ
<laughs> แป้งไม่ยากค่ะหยอด
น้องมาจากสุพรรณนะคะ
อ่า อ่านะ
ทีนี้ต้องเออทีนี้ต้องเป็นตั้งสีก่อนมาก่อน
อ่าหมุนหมุน อ่า อ่าหยอดเลยค่ะ มีสอนหมดทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งหมดก็ตีใหม่เลยนะ ให้ตีเอง
อาจารย์ใจดีมากค่ะ
อ่า นี่ค่ะ บ๊ายบาย อ่า อ่า นี่อ่า นี่ค่ะ สอนทุกขั้นตอนนะคะ ค่าเรียนก็สามพันเก้ามาเรียนได้สองคนเนาะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า มีโปรโมชั่นนะคะ ตั้งแป้งสดแป้งหมักนะคะ อย่างไส้พวกนี้ก็มีที่แนะนำที่ซื้อให้ครีมสอนตีนะคะ กระปุกนี้ก็ต้นทุนประมาณแค่ห้าสิบบาทเองนะคะ ต้นทุนถูกมากนะคะ อ่า ชุลมุนชุลเกกันหน่อยนะคะ ค่ะ อ่า เข้ามาเรียนนะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ อ่า ตอนนี้มาเปิดสอนในบ้านเลยนะคะ อ่า อยู่ที่หมู่บ้านธันทวัฒน์ห้า อ่า เขตบางเขนนะคะ ซอยวัชรพลนะคะ นี่ค่ะ มาลงมือทำกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่ยังมือใหม่กันอยู่เนาะ อ่า อีลุงตรงนังกันนิดนึงนะคะอ่า
พอแล้วพี่เบิร์ดไม่ต้องใส่กิน
สนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ
แค่ลองดู
อ่า นี่ก็พร้อม
กดแล้วก็กินได้
อ่า วันนี้ก็พร้อมสั่งเตากันไปด้วยเนาะ คนละตัวเนาะอ่า
ค่ะสั่งเตาไปด้วยค่ะ
สั่งเตาด้วยค่ะ
อ่า สั่งเตาด้วยนะคะ
อาจารย์จะได้ปรับเตาให้เนาะ
อ่าสอนไหนได้สอนไฟเนาะ อ่า เผาเตาให้พร้อมเนาะอ่า
ปรับ ไฟปรับ
อ่า สอนให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะอืม
เบ้า เช็ดเบ้า ล้างเป้าเบ้าให้ด้วยเนาะ
อืมอันนี้ก็มีเตารางแล้วเนาะ ใช้ไม่ดีเนาะ
ค่ะใช้ไม่ดีก็เลยเอามาเปลี่ยนใหม่ค่ะมาสั่งของอาจารย์ไปค่ะ
อ่า อ่า มาเปลี่ยนเอาเป็นนี่เลยอ่าค่ะ จะได้ใช้ครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้อผิดซื้อถูกเนาะ อ่า
ความอยากจะเรียนไม่นอนเลยค่ะ
<laughs> ไม่หลับไม่นอนกันเลย
มาแต่เช้าเลยมาจากสุพรรณ
<laughs> ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่แบบที่สนใจขนมตัวนี้ด้วยกันเนาะ อ่ะ
ค่ะโอ้ยสวยมากเลยนะสวยสวยมาก
ถ่ายคลิปเอาเลยลูกถ่ายคลิปเอาเลยเอาทุกขั้นตอนเลยนะ
เหลือง
ใช้ได้เลยเนาะ อ่า โอเคนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า สี่ สอง สี่ หก หนึ่ง นะคะ อ่ะ ติดตามทางเพจแล้วก็ YouTube เนาะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ อ่า สนใจเข้ามาเรียนเพิ่มกันนะคะ จะได้มีอาชีพติดตัวกันไปตลอดชีวิตเนาะ เ
จ้า
ค่ะ
ตาตัวสูตรอันหนึ่งก็หมื่นต้นๆนะคะ อ่า
ค่ะ
สิบกว่าวันก็ทุนคืนละไม่ต้องอะไรมากกำไรวันละพันเนาะอ่า
พ่อพ่อ
โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะอ่าวันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันหมดแล้วอ่ะ